สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today Let's Speak English ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต Our English is Fun English Speaking Day สาระดีๆที่ห้องสมุด ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยคำว่า ฝากฝัง อ่านว่า ฝากฝัง หมายถึง มอบไว้ให้ช่วยอุปการะ ตัวอย่าง อาจารย์อุตส่าห์ฝากฝังแต่มานพกลับไม่ใส่ใจและหนีไปเสียได้ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ ฝากฝัง อ่านว่า ฝากฝัง หมายถึง มอบไว้ให้ช่วยอุปการะ ตัวอย่าง อาจารย์อุตส่าห์ฝากฝังแต่มานพกลับไม่ใส่ใจและหนีกลับไปเสียได้ ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ ไว้ได้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is ninth of September two thousand twenty-two. English for today is move up. Reading move up. Spell M O V E U P. Meaning ก้าวหน้า Example She moving up in her career. เธอกำลังก้าวหน้าในอาชีพการงานของเธอ Again, English for today is move up. Reading move up. Spell M O V E U P.
Meaning ก้าวหน้า Example She's moving up in her career. เธอกำลังก้าวหน้าในอาชีพการงานของเธอ Goodbye.
Morning everyone. I am Thanayut Mewan. You can call me Tuntang. I am eleven years old. I am studying in Pathom five Anuban Phitsanulok School. I was born in Phitsanulok. My favorite subject is science because it's easy. I like to eat sushi. I don't like to eat spicy food. It's my free time. I want to like game. My favorite game is One Piece Nautilus. In the future, I want to be a programmer. See you later. Bye bye.
Good morning, everyone. My name is Team. Our Tagalog word for today is Yari. Reading Yari. In English, make. We will use make in a sentence. Most Chinese vases are made of porcelain. Again, our Tagalog word for today is Yari. Reading Yari. In English, make. We will use make in a sentence. Most Chinese vases are made of porcelain. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนาสุภาษิต เพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ ปันทิตาโสกะนุทาภวันติ หมายถึงบัณฑิตย่อมปัดเป่าความโศกให้คนอื่นได้ลองจำกันนะคะคำว่า ปันทิตาโสกะนุทาภวันติ หมายถึงบัณฑิตย่อมปัดเป่าความโศกให้คนอื่นได้ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
English is Fun. Oh, good morning, Teacher Sachs. Where are you going?
Good morning, Teacher Earth. I'm going to Chiang Mai for travel.
Oh, that sounds so fun. Break a leg.
ฮะทำไมคุณว่าผมขาหักครูเอิร์ธ
Oh, no, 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 Teacher Sachs ครับ จริงๆ แล้ว break a leg เป็น idiom หรือว่าสำนวนภาษาอังกฤษที่แปลว่า ขอให้โชคดีนะ
อ๋อ แสดงว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสำนวนภาษาอังกฤษกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ อย่าไปรอช้ากันเลย ไปเรียนกันเลยกับ five idiom you should know โอ้โห
ก็จร
โก้จริงๆ
ิง
คำแรกนะครับ break a leg break a leg แปลว่า ขอให้โชคดีนะ
ๆต่อมานะครับ คือคำว่า hang in there. Hang in there แปลว่าสู้ๆนะ
คำต่อมาครับ pull yourself together. Pull yourself together แปลว่า ใจเย็นๆนะ ตั้งสต
คำต่อมานะครับ
ิ
คือคำว่า we are in the same boat. We are in the same boat แปลว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ
คำสุดท้ายครับ you are toast. You are toast แปลว่า ฉันจับโป๊ะเธอได้แล้วนะ ครับ และนี่ก็คือ ห้า สำนวนภาษาอังกฤษที่มักพบได้บ่อยนะครับ
และหวังว่าจะได้เรียนรู้สำนวนภาษาอังกฤษจากพวกครูนะครับ
วันนี้ลากันไปก่อนกับรายการ English
English.
is Fun.
โอ๊ย ทำไมการบ้านปิดเทอมมันต้องยากขนาดนี้ด้วย
ไหนดูดิ
อืม
จงเขียนเรียงความโตขึ้นฉันอยากเป็นอะไร
อืม อืม
นายก็เขียนไปตามที่อยากสิ อะไรก็ได้
งั้น โตขึ้นฉันอยากเป็นแมวอย่างแก่นแก้ว จะได้ไม่ต้องทำการบ้าน ไม่ต้องท่องหนังสือ ไม่ต้องไปโรงเรียน โอ๊ย ฉันอยากเป็นแมว
อืม
<laughs> แมวยังไม่ต้อนรับนายเข้าพวกเลยนะ
<laughs> ถ้าแม่พูดแบบนี้สมัยก่อนคนต้องหาว่าเพี้ยนแน่ เพราะตอนนั้นใครที่ได้เรียนถือว่าโชคดีมากนะ
โชคดี โชคดียังไงเหรอครับ
ก็สมัยก่อนน่ะไม่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือกันง่ายๆหรอกนะ กว่าจะมีโรงเรียนสำหรับคนทั่วไปก็สมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าเลยนะ
เอ๋ มีใครมาหาปู่หรือเปล่าครับ
อืม เฮ้ใคร
วัดมหันนภาราม สมัยรัชกาลที่ ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ๊ย เฮ้ย จะไปจะมาไม่ให้เตรียมตัวเลย
ก็พอฟังปู่เล่าแล้วมันตื่นเต้นน่ะ อย่าไปเห็นโรงเรียนสมัยก่อนซะหน่อย เฮ้ย นี่มันวัดชัดๆ ไหนล่ะโรงเรียน
คนเมื่อก่อนเขาเรียนกับพระที่วัดอยู่แล้ว ถ้าจะตั้งโรงเรียนใหม่แล้วตั้งที่วัดก็ไม่เห็นแปลก
ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์
เสียงอะไรอ่ะ ผีหรือเปล่า
คิดค่าควรเมืองนับ
ผีที่ไหนเล่าเสียงคนโน่นไง
ยิ่งไซ เพราะเหตุจักอยู่กับ กายอาจ มานา
พี่ครับ พี่เป็นคนใช่ไหมครับ
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหโผล่มาเงียบๆโครงกองที่ท่องไว้ลืมหมดเลย
<laughs> ขอโทษทีครับ ว่าแต่พี่ท่องหนังสือเหรอครับ ขยันน่าดูเลยนะครับ
ก็ต้องขยันสิถ้าใครรู้นักเรียนวัดมหันนภารามสอบตกอายเขาตายเลย เสียชื่อโรงเรียนหลวงของราษฎรแห่งแรกหมด
จริงหรือเปล่าคะที่ว่าตอนนี้ใครๆก็อยากเรียนหนังสือ
จริงสิ แต่ก่อนนะมีแต่พวกลูกเจ้านายในวังที่ได้เรียนหนังสือ แต่เดี๋ยวนี้ในหลวงทรงตั้งโรงเรียนให้ชาวบ้านทั่วไป ลูกชาวนาอย่างฉัน ก็พลอยได้เรียนไปด้วยอะ
พี่ครับ ขอถามหน่อยครับ โตขึ้นพี่อยากเป็นอะไรเหรอครับ
อืมอยากเป็นหมอ ตอนเนี้ยมีโรงเรียนแพทย์ตั้งใหม่แถววังหลังเพราะตอนเนี้ยหมอในบ้านเรายังมีน้อยพอเกิดโรคระบาดทีก็แย่กันไปหมดเลย พอราษฎรมีความรู้ และสุขภาพแข็งแรง ก็จะได้มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองฉันว่านี่แหละที่ในหลวงท่านต้องการน่ะ เอาละฉันต้องไปก่อนแล้ว ต้องกลับไปท่องหนังสือต่อด้วย
นึกออกแล้วว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ไหนไม่เห็นมีใครมาเลยเออ
สงสัยผมตาฝาดครับ
เออ นี่ปู่ว่าจะชวนไปเที่ยวข้างนอกสักหน่อยไปด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรครับผมทำการบ้านดีกว่า
เออ
โตขึ้นผมอยากเป็นหมอ
โอ้
ผมอยากช่วยคน
อืม
โห ถ้างั้นต้องขยันกว่านี้อีกสิบเท่านะใช่ไหมคะปู่
ปู่ว่าอาจจะต้องร้อยเท่านะ
งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะปู่
อืม
สู้ๆนะคนต้องขยันร้อยเท่า
อืม
ร้อยเท่าเลยเหรอขอเป็นแมวด้วยคนไม่ได้เหรอ ในหลวงรัชกาลที่ห้าเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนได้เรียนหนังสืออย่างเท่าเทียมกัน และยังให้เงินจัดตั้งโรงเรียนแพทย์ เพื่อให้มีหมอไว้รักษาคนป่วย เมื่อคนไทยมีทั้งความรู้และสุขภาพที่ดี ก็จะช่วยกันพัฒนาประเทศได้ ฉันจะตั้งใจเรียนให้เก่ง จะได้ไปช่วยคนอื่นแบบที่ในหลวงหวังไว้